อ๋อวันนี้มาถ่าย The Standard ใช่ไหมเออ นี่ก็เลยไม่ได้เป่าผมไม่ได้อะไรมาเลยจ้ะแล้วไม่รู้รอดหรือเปล่า <laughs> ซื้อตึกสี่ชั้นมาเออสามตึกออฟฟิศเต็มอ่ะถ้ำนาคาใช่ไหมไม่ใช่ถ้ำนาคีใช่ไหมเขาเรียกอะไรอ่ะที่อยู่อุบลอ่ะให้อยู่จังหวัดอะไรนะ
ใช่ไปด้วยกันเมื่อวาน
อะไรนะแต่คนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนจ้ะ
ไม่เปลี่ยนจ้ะ
คู่เก่าจ้ะ
เขาใส่สองเปอร์เซ็นต์
เออ
อันนี้ประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่
อันนี้ อันนี้ยังไงนะเรา เปิดกล้องแล้วใช่ไหม ถ่ายเนื่องในโอกาสอะไรนะวันเนี้ยคอน คอนเทนต์เราคืออะไรนะวันเนี้ย
เวลาถ้าคุณหมอรับงานหนูเอาเลย
อ๋อเหรออ๋อทุกอย่างได้เลยใช่ไหม
เพราะว่าหายากเปลี่ยนรองเท้าก่อน
อ๋อเอ้ยถอดรองเท้าขึ้นไปเหรอ
ใช่
ซึ่งวันนี้ก็คือเรามาที่สตูชื่อว่าแคคตัสใช่ไหม ซึ่งเรามาทำอะไรนะวันเนี้ย
เราถ่าย เราถ่ายกันนะ
อ๋อวันนี้มาถ่าย The Standard ใช่ไหมเออ เธอนี่ก็นี่ไม่รู้ว่าจะมีกล้องมาคือเมื่อเช้าแบบพี่ซับต้องมาเซ็ตผมแล้วใช่ไหม
มา
นี่ก็เลยไม่ได้เป่าผมไม่ได้อะไรมาเลยจ้ะแล้วไม่รู้รอดหรือเปล่า <laughs> เราธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหม
แต่ว่าเหมือนเดิมทุกวันนะคุณตรงเนี้ย
ก็ไม่ต่างหรอกไม่แต่วันนี้ไม่ได้เป่าไม่ได้หวีไม่ได้อะไรเลยนะปกติเนี่ยถ้าเกิดแบบออกไปแบบไม่มีช่างหน้าช่างผมอ่ะ
ทำไมรู้สึกไม่ต่าง
เอาเหรอไม่ต่างเหรอ อ่ะงั้นสบาย
บอกว่าเขาดูดีอยู่แล้ว
ไม่งั้นแสดงว่าต่อไปอ่ะไม่ต้องหวีก็ได้ แต่ว่าได้ ทุกทุก เอาเหรอ ทุกคน confirm ว่าได้ก็คือได้อืม แล้วเธอจะถ่ายตามเดินขึ้นบันไดทำไมเนี่ย สวัสดีนะครับสวัสดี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 ครับอ๋อด้านนี้ ช่างอย่าเพิ่งบ่นนะ
โอ้โหรีบออกตัวเลย มาจ้า
วันนี้นัดเท่าไหร่ ดูเวลาสิ
สิบโมงโอเคไม่น่าเกลียด
ตอนนี้สิบโมงสิบห้าเองเออ
ยี่สิบสาม
เอานาฬิกาไม่ตรงกันมั้ง สงสัยเครื่องนี้เดินช้า
ตั้งใหม่ป่ะ อินเอามือเอามือถือไปตั้งใหม่ป่ะ
เออ หัวจะลดเท้า
นี่ finish ด้วยจ้ะไม่ใช่ finish นี้ finish นี้เอาใหม่ cut
สั่งงานเลย
มีหน้ามาจิกแล้วแต่เราแล้วแต่
เขาชอบไง
ชอบอะไรที่มันชอบอะไรที่มันขัดแย้ง
ไม่ล่าสุดเขาขอฉันว่าเลยว่า
ยังไงว่า
คุณจูนได้ขอเก็บคอลเลคชันรองเท้าแตะ
อืม
เป็นความสุขของกู
คนอื่นคนอื่นเขาจะใส่
โพสต์ขายมือสองเลยอ่ะโหดูสภาพดี
ไม่ คนอื่น
ดูสภาพมือสอง
คนอื่นเขาเก็บรองเท้าพวกแบบว่า
เออ
เอ่ออาดิอาดิดาสไนกี้เก็บพวกแบบรองเท้า
เออแล้วเราอ่ะ
sport shoe อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเก็บเออรองเท้าหรูอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราอ่ะ
รองเท้าแตะขอเก็บรองเท้าแตะ
ไปโพสต์ขายด้วยไม่เก็บด้วยไปเข้าเข้าซีน
ทุก เอออะไร อะ
ขอโทษหนึ่ง
เออ
ให้เขาคุยนี่หน่อยแป๊บนึง
เราดีดแล้วไปคุยในเซ็ต
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนี่ไงเสร็จแล้วเนี่ย
โอเค
เอออันนี้ครบจริงนะเออเมื่อกี้เป็นภาพหลอก
เธอเอาเท้าขึ้นหัวเหรอ หัวลงเท้า
จากเท้า
เฮ้ย
อ่ะ
มา
ระหว่างรอ
ระหว่างรอ
ถ่ายภาพ วิดีโอเขาเรียกอะไรนะถ่ายสัมภาษณ์เสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอไปถ่ายตัว ภาพนิ่งต่ออืมแต่วันนี้อยู่แค่ที่นี่ใช่ไหมไม่ได้ตามไปต่อใช่ไหม อ๋อโอเคเออ
คุณหมอไปไปไหนต่อไหมคะ
ไม่บอกหรอกนะเธอตามไป
กี่สาขาคะปีสองห้าหกเจ็ด
ปีนี้เหรอ ปีนี้ได้แล้วหนึ่งตอนปลายปีแล้วก็กำลังหาสองสามสี่ห้าอยู่
ห้าเลยเหรอคะ
ห้าคือห้าคือแม็กซิมัมเพราะว่าเกินนี้ไม่ไหวแล้วเพราะอะไรรู้ไหม
ของปีนี้
เดือนเว้นเดือนมากสุดคือห้าไม่งั้นทีมงานตายจ้ะ The Ritz Clinic ไม่มีการตั้งเป้าเอ้ยจะต้องเท่านั้นเท่านี้เพราะว่าชีวิตจริงอะ ถ้าเกิดจะต้องตามเป้าบางทีมันต้องบังคับปะสมมติว่าแบบตัวเลขมันไม่ถึงเศรษฐกิจมันซบเซามันก็ไม่ได้ปะถึงก็ถึงไม่ถึงก็ไม่ถึงแต่ส่วนใหญ่จะถึงแต่ส่วนใหญ่จะถึง
อย่างแรกเลยค่ะโครงการเดวัชรพลนี่เราจะเหมาทั้งเอ่อที่สร้างใหม่ทั้งหมดไหมคะ
เลยเหรอ
ตั้งมาให้อีกห้าสาขาอยู่ไม่ได้แล้วนะ
แล้ว เออนี่ก็ออฟฟิศแน่นแล้วเนาะ
ลุงโลต้องดีดออกแล้วนะคะ
นั่นน่ะสิต้องหาตึกใหม่แล้วอ่ะใช่ออฟฟิศเต็มอ่ะ ลืมนี่ลืมไปเลยนะเนี่ยลืมว่าต้องหาที่ให้ออฟฟิศอยู่อ่ะซื้อตึกสี่ชั้นมาเออสามตึกติดกันอย่างนี้เธอฉันเข้าอยู่ได้ยังไม่ถึงปีเต็มแล้วจ้ะ ซึ่งตอนแรกคิดว่าสามสามตึกนี่คือแบบยังไงเหลือๆชิลๆโอ๊ย
ทุกบริษัทอยู่
เออสร้างห้องเพนท์เฮาส์ตัวเองไว้ด้วยสร้างห้องไว้อยู่เออแบบปิดไปเลยเพราะว่ายังไงก็พอ เธอจ้ายังไม่ถึงปีเลยจ้ะต้องไปหาตึกใหม่ให้พนักงานแล้วอีกแล้วเธอจ้าเดี๋ยวเราไปถ่ายจ้ะ
ยยังยังไม่เสร็จคุณหมอคุณหมอพูดถึงเพื่อนยากหน่อยกระแสดีนะ
อ๋อเหรออ่ะเหรอ ดีนะ
เที่ยงคู่มากับคอลเลกจองเลย
เท่าไหร่นะ หนึ่งวันหนึ่งแสนวิวอะเปิดตัวมาอลังการนะจ๊ะสรุปว่าคนนะอยากให้เข้าป่านี่ไปอ่านคอมเมนต์มา เขาบอกว่าอยากให้เข้าป่าซึ่งตอนแรกเราแบบเราเคยมี เสนอการเข้าป่ากันใช่ไหมแล้วนี่ตัดออกจากเพราะว่าฉันลำบากจ้ะฉันไม่ไปหรอกฉันขนาดทำอยู่กับข้าวอยู่ที่บ้านกูยังบ่นช้ำขนาดนี้แล้วให้กูไปเข้าป่ากูจะตั้งแต่ปากทางแล้วมั้งอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยแบบไปขึ้นเขาอะไรนะที่ที่เขาไปไหว้กันถ้ำ
ภูกระดึง
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ถ้ำอะไรนะ ถ้ำ
ถ้ำนาคาเหรอ
ถ้ำนาคาใช่ไหมไม่ใช่ถ้ำนาคีใช่ไหมเขาเรียกอะไรอะ
ถ้ำนาคาก็บึงกาฬเลยนะ
ถ้ำนาคาใช่ไหม ที่อยู่อุบลอะให้อยู่จังหวัดอะไรนะ ถ้ำนาคาที่เป็นงูอะที่เป็นพนะที่เป็น
ถ้ำเดียวกัน
ที่เป็นงูอะ
บึงกาฬที่พี่ไปเออ
บึงกาฬเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวมันไม่ใช่อุบลเหรอ อย่างถ้ำนาคาเนี่ยถ้าให้ไปเขาบอกว่าตอนขึ้นน่ะต้องพูดเฉพาะสิ่งที่ดีคิดสิ่งที่ดีห้ามบ่นเหนื่อยห้ามบ่นระหว่างทาง แปลว่าฉันห้ามเข้าจ้ะแปลว่าฉันห้ามเข้าจ้ะอย่างเงี้ยคือแปลว่าฉันไปไม่ได้จ้ะไม่ได้บุญจ้ะก็นี่ไงอีกันจะไปเข้าป่าเอาอะไรจะเหลือขนาดทำกับข้าวอยู่บ้านมันยัง ยังบ่นฉ่ำเลยแต่นี่คือชีวิตปกติของเราจริงๆนะก็คือเดินไปเถียงไปจ้ะเออไม่คนละรสนิยมจ้ะจะมาให้ชอบเหมือนกันไม่ได้อย่ามาบังคับคนไทยแปลว่าอิสระอืมอย่ามาให้ทำอะไรเหมือนกันไม่ชอบแต่ว่าลูกค้าทุกคนสปอนเซอร์ทุกคนเข้าได้เพราะว่าอยากรีวิวมากเพราะว่าตัวเองรีวิวอะไรมากไม่ค่อยได้แต่มีเพื่อนกันมาแล้วเพื่อนกันน่าจะรีวิวได้ฉ่ำอยู่
ใช่
อืมใช่ฝากฝากทุกคนสปอนเซอร์ด้วยแต่รับความจริงให้ได้ด้วยนะครับ <laughs> มันจะเถียงกันนิดนึง
รีวิวจริงเหรอ อ๋อ
real real user real user ผู้ใช้สองมุมมอง
ไม่ได้ไปทางเดียวกันด้วย
<laughs> เออลองดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> เสร็จแล้วจ้าก็คือ เรียบร้อยวันนี้นะครับสำหรับถ่าย The Standard Pop นะครับก็เดี๋ยวรอดูนะว่าแบบว่าบทสัมภาษณ์ออกมาเป็นยังไงก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วก็เดี๋ยวมีประชุมต่อกับบริษัทเขาแล้วก็ไปดูพื้นที่ที่บอกไปแล้วก็ ไปแล้วก็มีประชุมออนไลน์อีกสองอันวันนี้นะครับแน่นๆเหมือนจะเบาแต่ก็แน่นๆเสร็จปุ๊บก็
แน่
เดี๋ยวไปแบบว่า
ๆโอเค
วันเกิดช่างกิตติมศักดิ์
เออมือทอง
เออมือทองเพราะว่าอะไรเอามือลงไปชุบทอง
ก็คือวันเกิดพี่ซับพี่ซับจะพาไปเลี้ยงข้าว
เออพี่ซับจะไปเลี้ยงข้าวเป็นเจ้าเป็นเจ้าของวันเกิดแล้วก็เลี้ยงข้าวด้วยใช่ไหม ใช่ไหมเลี้ยงข้าวไหมนี่เลี้ยงปะเนี่ยวันเกิดเลี้ยงปะเนี่ย
เลี้ยง
ปกติธรรมเนียมไหนธรรมเนียมไหนธรรมเนียมเจ้าของวันเกิดเลี้ยงหรือว่าแขกเลี้ยงจริงปะเนี่ย
แต่ที่ผ่านมาเราอะแขกเลี้ยงหมดเลย
แต่ว่าปกติ
เราหน้าใหญ่ไง
แต่ว่าอ๋อแต่ว่าปกติบ้านพี่ซาบะจะเป็นเจ้าของวันเกิดเลี้ยงใช่ไหม
ถูกต้อง
อ่าแต่ว่าธรรมเนียมของเราอ่ะดันเป็นแขกเลี้ยง
แขกเกทับ
อ๋อถึงว่านะพอถามว่ากินวันเกิดไหมกินเลยนะ ไม่ลังเลเลยนะถึงว่าอ๋อเขารู้ธรรมเนียม
ใช่
โอเค
ปิดยัง
ฮะ
ปิดยัง
ปิดแล้ว
เราไปกินข้าวกับ
อ้าวแล้วคุณลิศไม่ได้ไปกินหรอ อ้าวแล้วคุณลิศกินข้าวที่ไหนยังไม่กินข้าว
คุณกินข้าวแล้วประชุมใช่เหรอที่คุณบอกแต่คุณประชุมกับเขาไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่คุณลิศยังไม่กินข้าว
คุณบอกว่าคุณจะกินทานข้าวแล้วคุณไปด้วย
อ๋อเหรอจะไปกินที่อื่นไปที่อื่นใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคอ่ะ
ไม่จะยาว
ได้เลยแล้วแต่จะทำเลยจ้ะได้ อ่ะฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีจ้ะ ฉันไม่ได้กินข้าวจากเธอดูสิเขาให้ฉันไปประชุมจ้ะแต่ก็ไม่ต้องกินข้าวจ้ะแต่เขาไปกินข้าวกันจ้ะฉันงงจ้ะ ไป
Happy birthday to you.
เล่นใหญ่มากอายเขาเลยอะ
เค้กกระเทยมาก
ขอบคุณนะคะ
เอาละ
เด
เดี๋ยวเดี๋ยวให้นักร้องเหรอ
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you
เป่า เค้กก่อนเอออธิษฐาน
ขอบคุณมากนะ
ขอให้สว่างสวัยดังเชิงเทียน
เค้กกระเทยมากเออ
ขอบคุณนะคะ
จากหมอฤทธิ์ที่หมอฤทธิ์
ถ้าได้เค้กถ้าได้เค้กนี้ตอนเด็กแม่รู้แล้วนะเป็นกระเทย
อย่าพกนะเพื่อนแก๊งนี้ มาถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูป
เรามาถ่ายรูปหมู่กันเลยไหม
เค โอ แอล ประจำช่อง
ใช่เนี่ยนี่คือ
เดี๋ยว
สิงก้นเหรอ
ไม่ใช่นี่คือค่าตัวทั้งปีที่ทำมาในปี สองพันยี่สิบสาม
เอาใหม่ดิคุณลิ
เนี่ยนี่คือค่าตัวที่พี่ซับมาออกบล็อกให้เราทั้งปี
แพงมากแพงมาก
เออ Happy birthday นะนี่จากทีม MhorRitz เขาตั้งใจทำมาให้ กระเทยกระเทย อันนี้หาจากไหนอ่ะเนี่ยสวยนะเนี่ย
ไม่ได้สั่งเขาไงคุณมัน
ก็มันมาเป็นชุดเลย
เหรออ๋อเป็นเซตเดียวกันเหรอ
เซ็ตนี้เลย
แค่บอกร้านว่าเค้กกระเทยแค่บอกร้านว่าเค้กกระเทย
search search Google ว่าเค้กกระเทย
ตอนแรกเค้กก็แรกใช่นี้ตอนแรกพลอยเลือกเป็นหมูม้าหมุนหมด
มาหมด เอออันนี้แหละดีแล้ว
โอเค
ตอนรับตรุษจีนด้วยไงสีแดง
เริ่มหลายอีเวนต์แล้วขอบคุณครับ